สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มพวกเราจะมานำเสนอโครงการถังขยะรักษ์โลก สมาชิกในกลุ่ม 1 นางสาวกัญญารัตน์ หลานเศรษฐา 2 นางสาวประภาดา หานพังงู และ 3 ดิฉันนางสาว Patcharaporn Kedcharoen ผู้นำเสนอโครงการ หลักการและเหตุผล เนื่องจากปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดขึ้นในปัจจุบันส่วนหนึ่งเป็นผลมาจากปริมาณขยะที่เพิ่มมากขึ้น จากการอุปโภคบริโภคในชีวิตประจำวัน ซึ่งเป็นสาเหตุประการหนึ่งที่ก่อให้เกิดปัญหาสิ่งแวดล้อม วัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้มหาวิทยาลัยสะอาดขึ้นและมีขยะน้อยลง 2. เพื่อลดขยะประเภทขวดพลาสติก 3. เพื่อลดโลกร้อน 4. ใช้เวลาว่างจากการเรียนให้เกิดประโยชน์ ทฤษฎีที่ใช้หลัก 7R พลาสติกหมายเลข 1 พอลิเอทิลีนเทเรฟทาเลต เป็นพลาสติกใส แข็ง ทนแรงกระแทกดี พลาสติกหมายเลข 2 พอลิเอทิลีนความหนาแน่นสูง เป็นพลาสติกที่เหนียวและแตกง่าย ค่อนข้างแข็งแต่ยืดได้มาก พลาสติกหมายเลข 3 พอลิไวนิลคลอไรด์ ใช้ทำท่อน้ำประปา สายยางใส แผ่นฟิล์มสำหรับห่ออาหาร พลาสติกหมายเลข 4 พอลิเอทิลีนความหนาแน่นต่ำ เป็นพลาสติกที่มีความนิ่ม เหนียว ยืดตัวได้มาก ใส ทนทาน พลาสติกหมายเลข 5 พอลิโพรพิลีน เป็นพลาสติกที่มีความใส ทนทานต่อความร้อน พลาสติกหมายเลข 6 พอลิสไตรีน เป็นพลาสติกที่มีความใสแต่เปราะและแตกง่าย พลาสติกหมายเลข 7 ไม่ได้มีการระบุชื่อจำเพาะเป็นพลาสติกแข็งใช้ซ้ำได้ ผลต่อสิ่งแวดล้อม พลาสติกเป็นสารที่คงทนตัวสลายช้า การเผาไหม้ของพลาสติกบางชนิดทำให้เกิดควันพิษในอากาศ โรงงานผลิตพลาสติกมักเป็นแหล่งก่อสารเคมีที่เป็นมลพิษปริมาณมากในบรรยากาศ ขั้นตอนการทำโครงงาน 1. ลดมลพิษที่เกิดขึ้นในสิ่งแวดล้อม 2. มีถังขยะไว้ใช้ในหอพัก 3. ลดปริมาณขวดพลาสติกภายในหอพัก ผลการดำเนินโครงงาน 1. มีถังขยะไว้ใช้ในหอพัก 2. ลดปัญหาการทิ้งขยะไม่เป็นที่ ตัวชี้วัดความสำเร็จของโครงงาน เชิงปริมาณ 1. ได้ถังขยะจากพลาสติกจำนวน 1 ชิ้น 2. ถังขยะสามารถบรรจุขยะได้ 100-150 ชิ้น เชิงคุณภาพ ถังขยะที่ผลิตขึ้นมาใช้งานได้จริง งบประมาณที่ใช้ ใช้งบประมาณไปทั้งสิ้น 115 บาท ประกอบด้วยฟิวเจอร์บอร์ด 25 บาท กาวร้อน 75 บาท กาวแท่ง 15 บาท สรุปผลการดำเนินโครงงานและประโยชน์ที่ได้รับ 1. จากการประดิษฐ์ถังขยะจากขวดพลาสติก สรุปผลได้ว่าเป็นการสร้างสรรค์ผลงานตามจินตนาการ 2. สามารถนำมาใช้เป็นถังขยะได้เป็นอย่างดี ภาพและรายละเอียดโครงงาน ภาพที่ 1 เรียงขวดน้ำลงบนฐานและใช้กาวร้อนหยดลงขวดทำให้ติดกับฐาน ภาพที่ 2 ทำเหมือนภาพที่ 1 จนเสร็จ ภาพที่ 3 นำถังขยะไปไว้ตามอาคาร ภาพที่ 4 ทดสอบว่าใส่ขยะอะไรได้ดีกว่า สรุปใส่ขยะแห้งได้ดีกว่าขยะเปียก ภาพที่ 5 ถังขยะที่ประดิษฐ์ขึ้นมามีความแตกต่างจากถังขยะทั่วไปทั้งรูปทรงและปริมาณขยะที่ทิ้งได้ แต่ข้อดีคือประหยัดปริมาณในการซื้อถังขยะทั่วไปได้หลายเท่า ต่อไปมาดูวิธีการทำนะคะ ขั้นตอนที่ 1 เรียงขวดน้ำลงบนฐาน และหยดกาวร้อนลงบนขวดทำให้ติดกับฐาน ขั้นตอนที่ 2 ทำเหมือนขั้นตอนที่ 1 จนเสร็จ โดยใช้กาวแท่งในการติด กลุ่มพวกเราขอขอบคุณค่ะ